ก้องซด พชร์มู
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก้องซดค่ะ
พชร์มูนะครับ
โอ้โหวันนี้พี่พศก่อนอื่นนะคะขอชื่นชมวันนี้ชุดสวยมากเลยวันนี้หมวกกุชชี่แว่นคาเทียแจ็คเก็ตกุชชี่กางเกงกุชชี่รองเท้าแพนด้า
อ๋อ อันนี้เบเบ
พัดอันนี้แบบนี้ทั้งตัวเลยนะพี่พศนะ
แต่งตัวอยู่แล้วแบบสไตล์นี้อยู่แล้ว
แจ็คเก็ตตัวนี้ประมาณเท่าไหร่พี่พศ
เวลาไปเจอตามท้องถนนจะเจออีกแบบหนึ่ง
ใช่
ก็คือกางเกงขาสั้นรองเท้าแตะ
เดี๋ยวพี่เปิดเสื้อสิชอบเสื้อตัวไหนนี่โอ้โหสวยมากนี่แจ็คเก็ตตัวนี้เท่าไหร่แสนกว่าบาทสิ
โอ้ยไม่หรอกพอดีหุ่นดีแล้วไงก็เลยเอาออกมาใส่
แต่กางเกงพี่น่าจะมี 7-8 หมื่นอ่ะ เข้าข่าวดีกว่า เงียบใช่แล้วหนูแต่งตัวเป็นไงครับวันนี้
ไปเข้าค่ายมาเหรอ
กำแพงเพชร
<laughs> กำแพงเพชรนครปฐมมาเหรอ
เข้าค่ายยุวกาชาติมาค่ะ สวยค่ะอ่ะ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องดอมด้วยนะครับน้องดอมดวงเพชรพรหมเทพนะครับ1 ใน 13 หมูป่านะครับจากทีมหมูป่าอะคาเดมี่นะครับเสียชีวิตที่ประเทศอังกฤษ หลังได้ทุนไปศึกษาต่อเป็นน้องคนนี้หล่อมากแล้ว
หล่อมากพี่พศ
ตอนนี้อายุ 17 ยิ่งโตเป็นหนุ่มยิ่งหล่อตอนใครถ้าใครได้ดูข่าวเนี่ยคนที่พูดภาษาอังกฤษกับนักดำน้ำก็คือน้องคนนี้แหละน้องดอมอ่ะ13ที่พูดอย่างเงี้ย13ใช่ไหมเขาพูดว่า 13นี่
พี่พศแล้วเขาไปอยู่นะเขาคือเขาพบน้องเนี่ยหมดสตินะวันที่12 กุมภาในหอพักซึ่งน้องไม่ได้ออกไปไหนนะในหอพักอ่ะที่
น้องไปได้เรียนทุนไง
ใช่
ได้ทุนไปต่อไปเรียน
ทุนอะไรพี่พศรู้ไหม
ใช่ที่อังกฤษ
ทุนของซิโก้
ใช
กิติศักดิ์เสนาเมืองแล้วไปอยู่ที่หอพักวันที่12เนี่ยน้องเนี่ย
่
นอนอยู่ที่หอพักและครูที่เฝ้าหอเขาไปเปิดดูปุ๊บเห็นน้องหมดสติเลยส่งโรงพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาล2 วันถึงเพิ่งรู้ว่าเสียชีวิตคือเสียไม่อยู่แล้วก็เสียชีวิตวันที่14มั้งรู้สึกอย่างนั้น
ก็แสดงความเสียใจด้วยคือแบบ อายุเพิ่ง17เองนะ
แล้วเขามีความใฝ่ฝันพี่พศเขาอยากจะเป็นนักกีฬาทีมชาติและน้องก็เป็นนักเตะที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่เข้าตาโค้ชทีมอังกฤษ
ใช่ ใช่ และ
ก็ได้ฝึกไงพี่พศ
ใช่ไปเรียนที่อังกฤษไปฝึกแต่ฟุตบอลแล้วเป็นน้องที่มีฝีมือทางด้านฟุตบอลเลยแล้วก็เขาโพสต์ใน IG บอกกับพ่อเขาว่าผมจะไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
พี่พศรู้ไหมแล้วพี่ซิโก้เมื่อกี้นะเขาออกรายการสดเขาร้องไห้เลยเนาะ แล้วก็
เขาสนิทกันมากไง
สนิทมากแล้วก็อาจารย์เอกนะที่เป็นโค้ชเอกที่เคยตอนติดถ้ำด้วยกันนะพี่พศครูเอกก็เขียนแบบว่าไหนบอกรองบอกจะมาเตะบอลหนูฟังหนูจะร้องไห้เลยเมื่อกี้ สงสารน้องเลยเป็นแต่ขอให้น้องได้ไปสู่สวงสวรรค์เนาะ
แต่ยังไม่รู้สาเหตุนี้ว่าเสียเพราะอะไรแต่เขาบอกว่าเป็นเจ็บที่บาดได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ
ใช่เหรอ
ใช่นี่ไงเขายังไม่รู้ยังไม่หมอยังไอ้นั่นกันอยู่ว่าเสียเพราะอะไรมันต้องมีเหตุผลของการเสียชีวิตไงเขาต้องไปผ่าชันสูตรกันใช่ไหมแต่ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่ของน้องบอกว่าอยากให้ซิโก้ช่วยติดต่อเอาร่างของน้องกลับมา บำเพ็ญกุศลบำเพ็ญ
มาสวดพระอภิธรรมที่นี่
ที่ประเทศเรานี่แหละ
พี่รู้ไหมว่าเพื่อนๆในกลุ่ม13หมูป่าเขาเนี่ยน่ารักมากเขาบอกว่าถ้าค่าใช้จ่ายไม่พอช่วยกันออกเงินก็จะยินดีออกเงินเพื่อที่จะเอาร่างน้องเนี่ยกลับมาจากอังกฤษมาที่ประเทศไทย
ใช่เห็นที่ก็บอกเดี๋ยวติดต่อสถานทูตไทย อ่ะก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องด้วยเพิ่งอายุ17เอง
แล้วน้องเป็นแบบเป็นเยาวชนของชาติที่เติบโตเป็นคนดีในอนาคตนะพี่พจน์เนาะ
ใช่ ใช่ เพราะว่าถ้าไม่งั้นก็เป็นนักเตะมือหนึ่งเลยนะเพราะเขาเก่งมากที่ก็บอก
เก่ง
อ่ะ
สงสารน้องเลยอ่ะพี่พจน์อ่ะ
ก็ นั่นแหละก็น้องเขาไปดีแล้ว
ช่วงหน้าไปไหนครับพี่พจน์
ช่วยได้ไปไหว้เทพเจ้าตรุษจีนที่นครสวรรค์ต่อกันนะครับเป็นกลางคืนไหว้ตอนกลางคืนนะครับ
ใช่ โอ้เทพเจ้าหลายหลายองค์มากๆที่กลางคืนพี่พจน์ขายแล้วช่วง3คะ
ช่วงสามเป็นงานลิ้นติดโปรแฟร์
อ๋ออันนี้เก๋มาก
นะครับที่จัดแล้ววันนี้วันแรกที่
ฟิวเจอร์พาร์ค
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะเดี๋ยวกลับมานะครับอาหารข้างหลังนี่มาจากลิ้นติดโปรแฟร์นะครับท่านผู้ชมจะเปลี่ยนช่องไปไหนเดี๋ยวมาชิมกันว่าอะไรอร่อยบ้าง
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเนตรนารีจะพาไปชมนะคะ
ครับพักสักครู่ครับ
ก้องซด
พชร์มู
คุณกวางขาข้างๆกล้องคือใครคะ
อันนี้เป็นเจเซียมนะคะ ต้องบอกว่าเ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีจ้า
ป็นผู้ใหญ่ในนครสวรรค์ที่แบบมีความรู้เกี่ยวกับประเพณีตรุษจีน
โอ้โหเรียกว่าเป็นผู้ที่คร่ำหวอดในประเพณีการไหว้ของตรุษจีนนครสวรรค์มา
ค่ะ
ค่ะ
เลย
ใช่ค่ะ
20 กว่าปีมาแล้ว
กี่ปีแล้วเจ๊เสียม
20กว่าปีมาแล้ว
เป็นคนนครสวรรค์หรือเปล่า
ค่ะก็คนนครสวรรค์
วันนี้จะให้เจ๊เสียมนะพาแนะนำนะฮะวันนี้จุดตรงนี้เราอยู่เรียกว่าอะไรคะเจ๊เสียม
อ๋ออันนี้คือศาลเจ้าจำลองชั่วคราวของเจ้าพ่อเทพารักษ์เจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อกวนอูแล้วก็เทพสามตานะคะเจ้าพ่อสาม้ตาค่ะ
โอ ยอยู่ที่นี่หมดเลยนะ
เราได้อัญเชิญจากศาลฝั่งโน้นนะคะที่ท่านเห็นใช่ไหมคะอัญเชิญมาประดิษฐานที่นี่นะคะแต่ว่าสำหรับวันพรุ่งนี้วันแห่กลางวันจะองค์อันนี้ค่ะอันนี้เป็นป้าย
เลย ป้ายมา
นะคะก็ถือว่าท่านก็ได้มาอยู่แล้วนะคะ
อ่ะ ถามคุณกวางหน่อยคุณกวางที่คุณกวางไหว้ทุกปีหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ
อะไรที่คุณกวางไหว้ขอองค์ไหนถึงร่ำรวยขนาดนี้
ขอทุกองค์เลยค่ะด้านหลังนี้
ขอทุกองค์
จำไว้นะคะมี 4องค์นครสวรรค์นะคะที่เรียกว่าต้องมาให้ได้แต่ละปีต้อง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มา
ค่ะ
องค์แรกคือ
คือเจ้าพ่อกวนอ
เจ้ากวนูอู2
เจ้าแม่ทับทิม
เจ้าแม่ทับทิม
3
นะคะแล้วก็
เจ้าพ่อเทพารักษ์
เจ้าพ่อเทพารักษ์
4
แล้วก็เจ้าพ่อสามตา
อ่า
นะคะ
4องค์นี้ในแต่ละปีคุณต้องมาไหว้ที่นครสวรรค์คุณต้องมาเยือนที่นี่เลยเ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พราะนี่คือผู้ที่พิสูจน์แล้วจริงๆ
จริงๆค่ะ
เราต้องเริ่มไหว้ตรงไหนก่อนเจ๊เสียม
อ๋อเราจะต้องไหว้เง็กเซียนฮ่องเต้สูงสุดนะคะ
เง็กเซียงเต้ก่อน
ค่ะจุดที่หนึ่งนะคะภาษาจีนก็เขียนว่าเง็กเซียนฮ่องเต้จุดที่สองก็คือฟ้าดิน
ค่ะ ฟ้าดิน
มี 3กระถางนะคะที่เมื่อสักครู่คุณกวางไหว้นะคะ
ค่ะ
ก็คือฟ้าดินแล้วก็เจ้าพ่อเจ้าแม่นะคะคืออีกกระถางหนึ่งและอีกกระถางก็จะเขียนว่ารวมเทพเจ้าจุยหกเซ้งนะคะ
จุดที่ 2
ค่ะ ค่ะจุดที่สองและจุดที่สามก็คือเจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อเทพารักษ์แล้วก็เจ้าพ่อสามตา
จุดที่3
เจ้าพ่อกวนอู
นะคะเจ้าพ่อกวนอูที่ป้าย
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ
เพราะแล้วก็ต้องไหว้เทพประตู
ก็ต้องมีเจ้าที่ก่อนค่ะ
ไหว้เจ้าที่ก่อน
อยู่ข้างในนะคะกับเจ้าที่และเทพประตู
อยู่ข้างใน ที่ประตู
นะคะสองซ้ายขวาค่ะ
ค่ะ
ค่ะเท่า
พรุ่งนี้เช้า
ค่ะ
เราจะมีการที่จะเดินไปทางที่ต่างๆ
ค่ะพรุ่งนี้เช้าเนี่ย องค์ของเทพทั้งสี่เนี่ยนะคะอยู่ศาลฝั่งโน้นทางคณะกรรมการจะไปอัญเชิญในเวลาประมาณนะคะ ตี 5อัญเชิญมาประทานพรแห่รอบตลาดปากน้ำโพ
ซึ่งพรุ่งนี้นะคะเราก็จะได้เห็นกันอีกหนึ่งเทปในเทปหน้า
ใช่
ใช่
นะคะจะได้ดูกันว่าเทปในพรุ่งนี้เราไปไหว้แล้วเนี่ยต้องทำยังไงมีเคล็ดลับยังไงในการขอแล้วร่ำรวย
ค่ะ ค่ะพรุ่งนี้นะคะเป็นไฮไลท์ของงานเลยเขาเรียกว่าแก่นแท้ของเราจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ช่างเราจะมีในขบวนแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ในวันชิวสี่ชิวสี่คือองค์เทพเจ้าทุกๆพระองค์เสด็จลงมาจากสวงสวรรค์แล้ว
พรุ่งนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญมากค่ะพี่ก้อง
พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญเลยนะคะ
ซึ่งดิฉันตื่นเต้นมากเพราะเป็นครั้งแรกของชีวิตนะคะที่ได้มาวันนี้เลยที่จะอุดรับพรุ่งนี้ด้วยคุณกวางคะแต่ที่นี่คุณกวางไหว้ตั้งแต่เริ่มต้นชีวิตของการทำธุรกิจเลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะหลังจากนั้นเนี่ยธุรกิจเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
กองอาม่า ค่ะ
ปังขึ้นเรื่อยๆตลอดเลยพอถึงแบบ
สมความประสงค์
เชื่อใช่ค่ะใช่
นี่นะคะคือความเชื่อนะคะซึ่งบอกก่อนนะคะเป็นกำลังใจให้เราได้ทำงานอย่างเดียวค่ะ
ใช่
เจเซียมค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ก็รู้สึกว่าเหมือนกับจุดรวมเทพเยอะมากเลย
ใช่ค่ะก็คือ
นะที่นี่ทั้งหมดเรียกว่าเป็นอะไรฮะ
ค่ะก็เรียกว่าคือเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยมากมายนะคะที่ในจังหวัดนครสวรรค์เพราะว่านครสวรรค์เราเนี่ย คนจีนมากนะคะก็ได้อัญเชิญองค์เทพมามากมายโดยเฉพาะอันนี้นะคะศาลนี้100 กว่าปีแล้วนะคะถ้าไปดูเนี่ยก็จะมีระฆังนะคะปีสมัยก่อนเลยมีระฆังถ้านับจากระฆังที่เขาสร้างศาลระฆังอันนั้นไว้100 กว่าปีเกิน 130 ปีแล้วนะคะ
นอกจากเทพจะเยอะมากๆในที่นี่นะคะ อาหารก็ยังอร่อยมากๆพรุ่งนี้นะคะน้องเจนจะพาชิมอาหารต่างๆที่ร้านต่างๆค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ใช่
น้องกลางขาขอคำคมปิดท้ายรายการหน่อยค่ะ
ค่ะก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมีมากมายเลยจริงๆแต่ว่ากวางบอกเลยว่าเราพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวไม่ได้เราต้องลงมือทำด้วยค่ะ
ใช่ โอ้โหพูดถูกเลยอันนี้พูดถูกจริงๆนะคะ
นะคะงั้นซิงเจลอีซิงนี่เวิร์กใช้นะคะ
ค่ะจินใจอยู่ที่นี่วัดใช้ค่ะค่ะ
วันนี้วันแรกกับพี่พศขางานอะไรพี่พศ
ลิ้นติดโปรแฟร์66นะครับ
จัดที่ไหนคะ
อยู่ที่ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต
ฟิวเจอร์พาร์ค วันนี้วันแรกเลยเริ่มแล้วรีบไปเดินดูเลยกันเสร็จรีบไปเลยนะคะ
ลงไปชั้นใต้ดินนะชั้นที่มีร้านอาหารพวก บาร์บีคิวอะไรอย่างนั้นนะอยู่แถวๆนั้นเลยวันนี้มีของอร่อยๆมาฝากกันนะเริ่มกันตั้งแต่ขนมหวานเลยมะ
อย่างเงี้ยเยอะ นี่เลยบ้านฝอยทอง
ดูตรงนี้เลย นะครับใครที่สนใจดูเสร็จแล้วไปนู่นเลยฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเพราะเริ่มขายวันนี้เป็นวันแรก
เขาบอกเอกลักษณ์ของนะพี่
กี่พันนี่นะ
พันเมนู 100 กว่าร้านค้า
ไม่
เยอะมากๆเลยค่ะวันนี้เอกลักษณ์ของขนมไทยก็เป็นแบบว่าสำหรับโบราณขนมโบราณพี่พศขา
นะครับ ใช่ร้านบ้านฝอยทองนะครับเป็น ร้านที่ทำขนมหวานขนมไทยคือไม่หวานมากไม่เลี่ยนนะครับเป็นขนมไทยโบราณนะครับสไตล์แบบว่าไทยแท้เลยนะครับ
แพงไหมพ่อแพงไหม
ไม่แพงครับฝอยทอง20 บาท ฝอยใบเตยเนี่ยดูละฝอย
ไม่ใช่นี้เนาะ
ฮะ
ฝอยใบเตย
อันนี้เขาขายเป็นกล่องนี่
กล่อง 20 บาททองหยิบ8 บาทอุ้ยราคาถูกมากอันต่อไปพจน์อันนี้คือ Royal Crown Brownie พี่พศขาเป็นตำรับเค้กหน้านิ่มนะเจ้าแรกในประเทศการันตีว่านิ่มไม่นิ่มมาเหยียบหน้าพี่ก้องปิยะเดี๋ยวจะไปค่ะ
นะครับ ใช่เค้กที่ขายดีที่สุดคือเค้กช็อกโกแลต
นิ่มจริงๆพี่พศลองกินเลย
เค้กช็อกโกแลตนะครับ
หน้านิ่มเนื้อนิ่ม
ใช้ผงโกโก้จากฝรั่งเศสนะครับสูตรเฉพาะของทางร้านทำให้ได้เนื้อเค้กนุ่มๆกับหน้าเค้กนิ่มๆรวมเป็นความอร่อยที่ลงตัวกล่องละ35 บาทเองโปรโมชั่น3กล่อง100นะครับมีเลือกถึง9รสชาติ
มีอะไรบ้าง
ช็อกหน้านิ่มนะโนชานม white choc นมสดชาเขียวเค้กกับมะพร้าวเค้กส้มทอฟฟี่เค้ก
แมคคาเดเมีย
แมคคาเดเมียแล้วก็ black and white
อันนี้อร่อยมากพี่พศอันต่อไป
3 กล่อง100เองไปเลย
ถูกมาก
ลิ้นติดโปรแฟร์
อันนี้เจ๊แจนขนมอร่อยหลังการบินไทยเขาบอกอร่อยมากพี่พศร้านนี้นะ
ฟิวเจอร์พาร์ค ต่อไป โรตี
เป็นโรตีเนยสดงาดำโรตีน้ำพริกเผาหมูหยอง
น้ำพริกเผาหมูหยอง
อุ้ยอันนี้อร่อยมาก
ข้าวแต่น้ำแตงโมหน้าธัญพืชปั้น10ไส้ปลาไพพริกไทยดำ
โอ้ ร้านนี้ก็มีชื่อมากค่ะพี่พศขาบ่อกก่อนร้านนี้เด่นมาก
ใช ร้านนี้ขายมานานแล้วนะที่หลังการบินไทยอ่ะ
ใช่อร่อยมากพี่พศร้านนี้
แต่วันนี้ไม่ต้องไปหลังการบินไทยเพราะเขาอยู่ที่ลิ้นติดโปรแฟร์
นี่ทุกอย่าง60 บาทหมดพี่พศ
ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนี่
ใช่ไหม ทุกอย่าง60 บาทหมดใช่ไหม
ทุกอย่างกล่องละ60 บาท
ถูกหมดใช่ไหมอ๋อ60 บาทตายราคาถูกงี้เขาจะกำไรเดี๋ยวนี้
มาถึงกะละแม
กะละแมใครคะ
กะละแมบ้านคุณย่าของฝากจากย่ากับปูย่าปูเขาเรียกย่าปูนะครับกะละแมกะทิสดจากสมุยเหนียวนุ่มหวานมัน
ยาปู
<coughs> หวานมันนะครับหวานมันนะครับใช้กะทิสด 100% แป้งข้าวเหนียวโม่เองทำใหม่ทุกวันใบเตยสดน้ำตาลมะพร้าวเน้นวัตถุดิบจากธรรมชาติไม่ใส่สารกันบูด เจก็ทานได้นะครับอิสลามก็ทานได้นะครับราคาครึ่งกิโล150 บาท1กิโล280 บาทโปรโมชั่นภายในงานลิ้นติดโปรแฟร์นะครับซื้อ2กิโลเหลือเพียง550 บาทรวมได้ทุกอย่างนี่นะอ่ะ
ต่อไปอะไรต่อไปอะไร
ของกินเยอะมาก
ริม
ลีด
รีจิมเฮีย
จุยกล้วย จุ๋ยกล้วยหลีซิมเฮียตลาดน้อยของอร่อยในตำนานกว่า100 ปีได้รับการสืบทอดมายาวนานนะครับจากรุ่นสู่รุ่นจนถึงปัจจุบันมีความโดดเด่นไม่เหมือนใครด้วย ตัวถ้วยเนี่ยทำมาจากข้าวมีความนุ่มหนึบใหม่จากเตาทุกวันนี่ดูที่พี่ก้อง
นี่ นี่ อันนี้คือจุ๋ยกล้วยเขาอร่อยจริงๆ
ใช่ นี่แล้วก็มีปอเปี๊ยะสดสุดยอดความคลาสสิกแบบโบราณหาทานยากในสมัยนี้ราดน้ำไม่หวานจัดคงเอกลักษณ์ความเป็นจีนแบบดั้งเดิมนะครับ ใช้หมู
มีก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยก๋วยเตี๋ยวหลอด
ใช่มีหมด
ก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วย
อ่ะหอมกลุ่นสไตล์จีนนะครับก๋วยเตี๋ยวหลอดราคาทุกอย่างกล่องละ60 บาทซื้อ5กล่องแถม1กล่อง
กำไรเหรอ
นะอ่ะ ร้านข้าวเหนียวอ่านบ้างไหม <laughs> กินอย่างเดียวเลย เอามาไหมร้านข้าวเหนียวเนี่ยข้าวหลาม
เริ่มไหนอ่ะ ข้าวหลามจิ๋วสูตรบางคนที ร้านนี้เนี่ยเป็นข้าวหลามจิ๋วสำหรับเจ้าแรกสูตรต้นตำรับของประเทศไทย
เอออุ้ยอย่าเพิ่งพ้นอ่านให้ก็ได้เคี้ยวไปอ่านไปเดี๋ยวจะโดนดราม่านะครับ
อ่ะ ทำใหม่สดทุกวันเนี่ย
รถทัวร์ไปลงหน้าบ้านพี่ก้องนะอยู่แถวไอ้นั่นคลองประปานะครับ
<laughs>
จุดเด่นใช้กะทิสดคั้นเสร็จแล้วนะครับนำมาเคี่ยวเลยจะได้ความหอมสะอาดและสดใสสดใหม่ที่สำคัญข้าวเหนียวที่ร้านทำใหม่วันต่อวัน
เออ
กระบอกละ20 บาทมีทั้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำและไส้ถั่วดำ
เออ
ข้าวเหนียวปิ้งน้ำดอกอัญชันไส้กล้วยไส้ถั่วเชื้อละ10 บาท
เออ
ข้าวต้มมัดสูตรโบราณจุดเด่นคือมัดใหญ่ข้างในเป็นไส้กล้วยและไส้เค็มมัดละ20
เลิศ ต่อไปเลยนะเจบี
กระบอกนี้มันก็ใหญ่มันก็ไม่ค่อยใหญ่แต่มันยาวนะพี่ก็อ่ะ
พอดี
พอดี
พอดีอ่ะเจบีเจบี
<laughs> พอดีคำ เจบีลูกชิ้นปลานะครับดูเจบีลูกชิ้นปลาเยาวราชทำขายลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆจนได้รสชาติที่ลูกค้าถูกใจนะเขาเริ่มทำมานานแล้วตอนแรกก็ลองผิดลองถูกไปที่ร้านเราใช้วัตถุดิบสดใหม่ทุกวันและใช้เนื้อปลาอินทรีย์
ผู้เชี่ย
100% ไม่มีแป้งไม่มีกลิ่นคาว ไม่ใส่สารกันบูดแล้วก็ทานดีมีประโยชน์มีโปรตีนนะครับแคลเซียมสูงทานเยอะได้ไม่อ้วนจ้า
อร่อยจ้า
เมนูของทางร้านก็จะมีลูกชิ้นปลาเกี๊ยวปลาหือกล้วยปลาแท่งราคาขีดละ35 บาททุกอย่าง
ถูกมากจ้า พริกพอกพริกพอกพริกพอกหมูกรอบชาชู
หมูกรอบชาชู ไหนทำไม
เจ้าแรกเจ้าเดียวของประเทศไทยเนี่ย
หมูกรอบชาชูนะต้องนำไปตุ๋นเป็นเวลา2 ชั่วโมงหลังจากนั้นมาตากประมาณ1 ชั่วโมงหลังจากนั้นนำไปอบอีก5 ชั่วโมงกว่าจะได้กินนี่แบบเรียกว่ารอนานเลยแต่ก็เขาทำใหม่สดทุกวันนะครับหนังข้างในจะนอกจะกรอบมาก ทานคู่กับน้ำจิ้มสิโอ้โหรสเด็ด อ่ะ
กรอบ
ก็มีชุดใหญ่ไซส์เล็ก150ชุดกลาง200ชุดใหญ่ ไซส์ L 350ชุดจัมโบ้โอ้เยอะๆๆโปรโมชั่นภายในงานซื้อครบ500แถม คากิกรอบ1ชิ้น
โอ้ยคุ้มมาก
อ่ะแล้วนี่ไม่อ่านให้เขาเหรอเนี่ย
นี่ไงหมูทุบนี่ไงหมูไปไหนล่ะ หมูทุบหมูทุบหมูแท่งกรอบหมูสวรรค์หมูฝอยหมูแผ่นกรอบหมูหยองอันนี้ค่ะ
น่ากินมากกินกับข้าวต้มนะเนี่ยท่านผู้ชม
อร่อย รสมากเลยพี่พศค่ะ
นี่หมูนี้กรอบหมูนี้อร่อยกินกับข้าวต้มร้อนๆเช้าๆมาวันละอันกินวันละอันประมาณอยู่ได้3 เดือน จะจุดไฟเน้นนาลีเหรอ
จะกินข้าวหลาม
นึกว่าจะจุดไฟก่อไฟ ถ้าใครสนใจก็ไปเลยนะครับที่ งานลิ้นติดโปรแฟร์นะครับที่อะไรนะ ชื่ออะไรนะ ฟิวเจอร์พาร์ค ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตตั้งแต่วันที่16ถึง22กุมภาพันธ์นี้นะครับ ไปเดินเล่นไปซื้อของทานอร่อยๆกลับบ้าน นะครับ
อร่อย หาพูดบ้างไหม
พูดบ้าง
มีแค่วันที่16ถึง22กุมภาพันธ์นี้นะคะกว่า100ร้านค้ากว่า1,000เมนูบอกเอาเลยไปถึงปุ๊บเดินเลยเดี๋ยววันนี้ก้องก็จะไปบ่าย 2 กว่ากับน้องตี AF จะไปทัวร์กันที่งานลิ้นติดโปรนะคะในงานก็มีร้านของคุณไพวันด้วยน้ำพริกคุณไพวันด้วย
ไพวันไหนไพวันลูกเพชรเหรอ
แพรรี่ไพวัน
อ๋อ
อ่ะพูดต่อเพราะแต่หนูขอกินจุ๋ยกล้วยก่อน
ปิดรายการมาให้พูดคนเดียว
จุ๋ยกล้วยก็อร่อยจริงๆคุณผู้ชมเนี่ย
อย่าลืมไปนะ ปิดรายการก็ได้เพราะว่าฉันพูดจนเหนื่อยแล้ว
นี่
คอแห้งไปหมดแล้วพูดไปกินไป
ชิ้นนี้ อันนี้อร่อยให้กินยังเหลือได้กี่นาที อันนี้อร่อยมาก ก็ลองกินจริงๆอ่ะ หยิบดู อร่อยจริง
สรุปแล้วรายการพชร์มูหรือว่านั่งกินกันสองคนอวดชาวบ้านอวดคนทางบ้านเนี่ย
อร่อยมาก
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริงไหม เลิศ
จบรายการปุ๊บขึ้นรถไปเลยฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเอาเงินไปเยอะๆเหมาเลย
ราคาถูกด้วย ราคาของเราทุกร้านมีโปรหมดทุกร้านค่ะรับรอง
ถ้าไปถึงฟิวเจอร์พาร์ครังสิตถามประชาสัมพันธ์ก็ได้ว่างานลิ้นติดโปรแฟร์อยู่ตรงไหนคะที่เจ้าคนจัดงานเขาร้อนเงินนะคะแล้วเขาจะพาไปเอง
<laughs> อ่ะอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เหมือนกันค่ะพรุ่งนี้พูดมาไหม
มาสิไม่มาแล้วจะไปไหนล่ะ
ก็กลัวเดี๋ยวไม่มาไปถ่ายหนังอีกอะเฮ้ยนี่โปรโมทหนังเลยตอนนี้ในทีวีในไอจีตัวเองหนังเรื่องอะไร
มา
ชื่อเรื่องอะไรหนังอะไร
จะรู้ทำไมงานลิ้นติดโปรแฟร์ดีกว่า
โอเคอ่ะพี่พจน์ลาปิดรายการ
อ่ะปิดเองก็ได้นี่
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะเที่ยงครึ่งนะคะวันนี้พี่พจน์อานนท์และก้องปิยะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
พูดอยู่คนเดียวปิดรายการให้กูอีก